สวัสดีครับ สวัสดีช่องชัน channel กำลังจะไปตัดผมครับ สายนิดนึงครับ จะสิบเอ็ดโมงแล้ว สิบโมงห้าสิบเอ็ดนาที เดินได้ช้าแล้วครับ กับผ้า ช่วยแม่บ้านอยู่ครับ ก็เลยช้านิดนึง กับผ้าชิ้นเล็กๆครับ ก็เลยช้า ออกมาคนเดียวครับวันนี้ออกมาคนเดียวมาตัดผม ตัดผมอย่างเดียว ตัดผมเสร็จก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมครับผม ไว้รอช่วงเย็นๆ ไม่เย็นช่วงบ่ายๆ บ่ายสาม นิดๆครับ จะไปซื้อกับข้าวอีกรอบแล้ว รอบซื้อกับข้าวครับผม วันนี้วันพฤหัสเนาะ ครบรอบหนึ่งอาทิตย์พอดีครับ โอ้ย วันนี้ มีลมครับ แดดไม่แรงแต่รู้สึกอบอ้าว โอ้ เห็นแต่ไกล อบอ้าวมากครับ เหงื่อ มาอยู่บนบ้านเปิดพัดลม พัดลมเพดานสองตัว ยังเอาไม่อยู่ครับ ขนาดลม ลมพัดหน้าต่าง เปิดหน้าต่าง เปิดประตู ลมเข้ามายังไม่อยู่เลยเปียก ร้อน อบอ้าวครับ จะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ถ้า ถ้าตกเหมือนเมื่อวานก็ <laughs> มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตกแล้วก็ร้อนเหมือนเดิม ไป ตอนนี้ก็เดินทาง ออกมาได้นิดนึงแล้วครับผม กลางบ้านแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าบ้านพี่ ร้านพี่เขาเปิดหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้โทรถามก่อนครับว่า เปิดหรือเปล่า ไม่เป็นไร เสี่ยงดวงเอา ไม่เปิดแล้วก็กลับแค่นั้นครับผม ไป เดินทางกัน ก็ดีหน่อยครับ ไม่ค่อย มีเผากันเท่าไหร่ น่าจะเผากันหมดแล้วล่ะ เห็นดำๆกลางทุ่งกลาง ถ้าลมน่าจะพัดหนีทางอื่นหมดแล้ว ก็ร้อนครับ ขนาดนี่ปลายๆเดือนมีนาเนาะ ยังไม่เมษาพฤษภาเลย ยังขนาดนี้ ขนาดมีพายุเข้านะนี่ ท้องฟ้าวันนี้ไม่เห็นเมฆเลยครับ อึมครึมไปหมดเลย อ่า อึมครึม โอ้ย น้ำมันเครื่องรถก็ใกล้วาระการเปลี่ยนอีกแล้ว เหลืออยู่สี่ร้อยกว่ากิโล เกาะบนสายไฟ พอลงบ่อ แน่นอนจริงๆเลย หินที่เขาจะเอามาทำเขื่อนครับ ลงทุนสูงเลยครับ ไม่รู้ว่ากี่ล้านเนาะ ทำเขื่อน ทำเขื่อน พรุ่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย ฝั่งโน้นเขาตัดผักกัน ตัดอะไรเอ่ยตัดคะน้า วันนี้รถก็จะเยอะๆนิดนึงครับเข้าออกอำเภอมอไซค์ซาเล้งครับ ถึงรถบรรทุกเนาะ ทางก็แคบครับ จอดข้างทางกัน มาถึงแล้วร้านตัดผมไฮมูครับผมดอกเฟื่องฟ้าสีม่วงม่วง วับวับ อยู่อยู่หรือเปล่า ลูกค้าน่าจะเยอะ หนึ่งคน ครับไปลง มาถึงแล้ว พอดีเสร็จเลย ครับก็ ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ผู้แอร์เย็นสบายไม่อยากออกมาเลย อนุสรณ์สถาน หลวงพ่อสด ชุมชนสองพี่น้องเลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดสองพี่น้องครับพระอารามหลวงชั้น ชั้นตรีหรือชั้นโทนะครับไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อนนะ พระอารามหลวงไม่บอกชั้นครับ ไม่เคยเข้าไปครับ <laughs> อยู่นี่สิบแปดปีเก้าปีแล้วไม่เคยเข้าไปเลย วิ่งผ่านอย่างเดียว ชุมชนอำเภอเก่า อำเภอเก่าแล้วก็เป็น บ้าน เมื่อกี้ชุมชนตอนนี้เป็นบ้าน บ้านทองประดิษฐ์บ้านจิกใหญ่จิกงู ดอกคูณก็เหลืองแล้วครับเหลืองอร่ามงามตาแล้วเนาะ จะถึงสงกรานต์แล้ว สงกรานต์บ้านเรา ตอนนี้เด็กปิดโรงเรียนแล้วครับ ปิดเทอมแล้วเนาะเมื่อวานวันสุดท้ายปัดฉิม ปัดฉิมปหกปสาม แดดร้อนเปรี้ยงๆเลย บ้าน กลางวันก็เงียบเหงาครับ ไม่ใช่กลางวันหรอกกลางคืนเย็น มีตอนเช้าตรู่กับตอนเย็นยิ่งเด็กๆปิดเทอมอย่างนี้ด้วยยิ่งบ้านใครบ้านมันอากาศร้อนๆไม่มีใครออกมาข้างนอกเลยครับ ก็จะอยู่ในบ้านใครบ้านมัน ไปถึงซอยบ้านเราแล้ว เหมือนเดิมครับกลับมาก็เหมือนเดิมซอยเดิมๆ โอเคถึงบ้านแล้วครับก็ ตัดภาพมาตอนเย็นๆครับผมกลับจากนัดมาแล้วครับผมแต่นัดก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ โอ้ร้อนมากตอนนี้ คอ โดนกันผมมานี่โกนรู้สึกจะแผลนิดนึงแสบๆครับโดนเหงื่อ เดี๋ยวออกมาเปียก แสบ เมื่อกี้ได้ยินเสียง นกกระเรียนที่เราเลี้ยงไว้ ที่เราเลี้ยงไว้ก็ ได้ยินครับเสียงร้องอยู่แต่ยังไม่เห็นตัวเนาะ เมื่อเช้ากับกลางวันนอนดูโหบินสวยมากเลยแต่ไม่ได้หยิบกล้องถ่ายดู เพราะว่าดูเพลงดูอะไรอยู่มันบินล่อนแถวๆนี้ครับล่อนไปล่อนมา ก็เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆเดี๋ยวถ่ายช็อตให้สวยๆให้ดูครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปสับกบก่อนครับผม เดี๋ยวรอถ่านติดเนาะเดี๋ยวก็จะสับกบแล้วก็เจียว เจียวอะไรเจียวหนังหมูเจียวแคบหมูมันหมูให้เป็นแคบหมู เสียงโอเคครับผมไปไปกันเลย ใส่ลงไปแล้วก็ปล่อยให้ก่อนจะน้ำจะหมดนะครับผมถ้าถ้าไม่ใส่น้ำปุ๊บมันจะไหม้เนาะ จะไหม้มันจะดำพอดีน้ำหมดก็พอดี เอ่อนี่หมูร้อนหมูก็ละลายน้ำมันหมูละลายพอดี ไม่ใส่อะไรครับใส่แค่นี้ก็ ถ่านก็กำลังร้อนไปขึ้นไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็รอดูกันครับเดี๋ยวสับกบก่อนครับ กบอยู่นู่น <laughs> กบอยู่นู่นเดี๋ยวลงมาสับข้างล่างครับครัวตรงนี้เลยครับ กระเด็นลงพื้นก็ ไม่ต้องไปล้างเยอะครับจับข้างล่างมันแน่นพื้นมันแน่นก็โอเคเลย กบสองตัวครับสับละเอียดผัดกะเพราครับผม ครับก็เรียบร้อยแล้วครับสับกบสองตัวเนาะก็ได้ประมาณนี้ครับผมพอดีจานใหญ่ๆเลย ก็ส่วน ใกล้ไม่ได้ครับระเบิด กำลังเหลืองเลยปล่อยไปเรื่อยๆครับ เหลืองไปเรื่อยๆเนาะ เหลืองครึ่งหนึ่งเพิ่งจะกลับด้านครับผม อยู่ใกล้ไม่ได้อันตรายอันตราย แต่เดี๋ยวกบขึ้นไปเก็บครับผมเดี๋ยว มาเฝ้านี้ต่อเดี๋ยวเอา อ่าหม้อต้มขาหมูมาต่อครับมาจ่อคิวรอเลยเนาะจะได้เป็นการเสียเวลาครับผม ครับตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะได้ที่แล้วครับ ไหนล่ะ น้ำมันก็ได้จะไหม้แล้วไหม้เลยแหละ ยกลงก่อนครับไหม้แล้ว นี่ตั้งกับพื้นเลย เดี๋ยว น้ำมันเราก็จะเก็บใส่หม้ออวยไว้เนาะ ขาตั้งกล้องนี่ก็ไม่ค่อยล็อกไม่ค่อยอยู่ว่ะ เก็บใส่หม้ออวยไว้ หม้ออวยเล็กครับหม้ออวยใหญ่ติดน้ำมันเก่าอยู่ ก็เกลียวเลยนะทีนี้ ไม่น่าจะหมด เอาไงดีวะ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับผมออกมาหน้าตาก็จะนี่เหลืองกรอบนิดนึงครับเหลือร้อน น้ำมัน เดี๋ยวขึ้นไปเทข้างบนครับตอนนี้เตาก็ ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วเติมถ่านแล้วก็ตั้งหม้อครับ เดี๋ยวสำหรับแคบหมู อะไรนะ เรียกแคบหรือเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวไป รสดีโรยนิดนึงครับผม ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ กรอบมากครับขอบจนผม ครับหม้อเราก็กำลังโมโหร้ายเดือดครับ ต้มแบบ ใส่ เหล้าจีนนิดนึงครับดับกลิ่นคาวใส่ต้นหอมครับไม่มีขิงก็เลยไม่ใส่ครับใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายครับ อย่างละต้นแล้วก็มีพริกไทย ก็เกลือชูรสนิดนึงครับ ใส่เหล้าจีนลงไปดับกลิ่นแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำต้มออกเค็มครับออกกึ่งกึ่งจีนกึ่งกึ่งต้มไม่ใช่ต้มยำครับเดี๋ยวไปทำปั่นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวครับราด คล้ายๆออกกินคล้ายๆอ่า ขาหมูครับ แต่ไม่ได้ใส่ผงพะโล้เนาะ ปิดสาร รอเดือดครับเออรอเปื่อย ครับตอนนี้ก็จะตำ พริกเครื่องผัดครับเครื่องผัดกบครับก็ใส่พริกแห้งครับสองสี่ ประมาณสิบเม็ดครับผมกระเทียมใหญ่สี่กีบครับแล้วก็ตะไคร้ครับชูรสแล้วก็เม็ดพริกไทยนิดนึงครับ จะโขลกผัดเราจะผัดแห้งๆเดี๋ยวน้ำคลุกคลิกนิดนึงครับไม่แห้งเท่าไหร่เนาะ ผัดกบผัดกะเพรากบครับ ใส่ตะไคร้ลงไปดับกลิ่นนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวหม้อเราก็เดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่ง ใน ก็นั่นแหละครับน้ำแห้งน้ำงดนั่นแหละถึงจะใช้ได้เนาะให้เปื่อยๆเลยครับกินนิ่มๆนะวันนี้ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวโขลกก่อนครับแป๊บนึง <laughs> ครับก็ ละเอียดใช้ได้นะครับ ก็รออย่างเดียวว่า จะผัดข้างบนหรือว่าผัดข้างล่างครับถ้าถ่านข้างล่างเหลือเยอะไฟเหลือเยอะก็ลงมาผัดข้างล่างครับ ถ้าไม่เยอะถ้ามันมืดก่อน ก่อนที่ขาหมูจะเปื่อย ก็จะผัดข้างบนผัดก็ผัดแป๊บเดียวครับผมผัดกะเพราเนาะกับความแห้งเดียว อันนี้ก็จะพักไว้ในโคกก่อนครับขึ้นไปตั้งไว้ข้างบนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเด็ดใบกระพงกะเพราครับเดินเล่นๆดูนงดูนกครับรอหม้อให้เปื่อยก่อนครับผม กะเพราเราก็แถวๆนี้ครับ อาจจะเอาต้นนี้ครับต้นนี้ต้นรู้สึกว่าจะเอากลิ่นฉุนๆในต้นโน้นเนี่ยต้นโน้นก็เด็ดยอดครับน่าจะเอา ต้นโน้นเด็ดยอดครับผมเพราะว่ามันออกดอกแล้วต้นมันจะตายเร็วครับผมต้นยังอ่อนๆอยู่ ต้นยังไม่กี่เดือนเองครับเด็ดยอดออกจะได้อยู่นานครับอย่างนี้นี่ นี่ก็ได้ขวบหนึ่งแล้ว ถ้าถึงหน้าน้ำอีกทีก็เข้าขวบที่สองแล้วครับไม่ประมาณสัก กรกฎาก็เข้าขวบที่สองแล้วครับต้น สำหรับต้นกะเพราเนาะโอ้เสียงนกก็ร้องดีจังกระเรียนร้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเด็ดกะเพราแล้วไปถ่ายกระเรียนต่อครับผม เราจะปีนต้นไม้เหมือนเดิมเนาะเอาสักช็อตสองช็อตก็ยังดีครับ มันขึ้นไปแล้วไม่ลงเลยเมื่อกี้มันจะลงไปแล้ว นู่น เดี๋ยวน้องรอมันกลับมาครับ ไม่รู้จะกลับมาป่ะ นี่มาอีกแล้วครับผม สองตัวเลย ไป เห็นไหมครับ เวลาล่อนลงตูดจดยืดยาว ว้าววันนี้สวยมาก ว้านกกาน้ำกลับรังนะครับ โอ้ไปแล้ว ยาวเลยครับขบวนนี้ ยาวเลยเป็นร้อยครับ ลงบ่อคราวนี้รับรองไม่ถึงสิบนาที เตียนครับ ปลากุ้ง เยอะขนาดนี้ เริ่มเปื่อยแล้ว เปื่อยมากแล้วอีกสักมาสักยี่สิบนาทีก็น่าจะแบบเปื่อยน้ำพอดีครับน้ำพอดีคนยังไม่ได้ชิมดูน้ำเลยว่า เค็มหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปเอา กระทะมาเตรียมผัดดีกว่าน่าจะทานยังเหลือครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับเห็นมันขี้เกียจรอดูมันแล้วมันก็บินอยู่ครับบินอยู่ตรงยอดบินไม่สูงเนาะว่าจะรอตัวที่บินขึ้น ตัวแรกครับ มันยังไม่กลับมาเลย ก็ต้องปล่อยเนาะเดี๋ยวไปดูกับพงกับข้าวก็เดี๋ยวเผื่อไปทำกับข้าวทำอะไรต่อครับผม เดี๋ยวไว้รอดูพรุ่งนี้ต่อเนาะแล้วก็ตัวเดิมนะครับแต่ดูท่าทางการขึ้นการลงมันมีโค้งตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ ใกล้ๆเนี่ยนิ่งเลยไม่ขยับเลยอีโก้ง ครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้ดูจนหมดนะครับผมเดี๋ยวผัดกระพงกะเพราอะไรก็ เดี๋ยวก็ขออนุญาตครับ จบคลิปไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจด้วยครับผม โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ